เหี้ยมึง
ทำไมเมียมึงถึงเรียนแล้วทำไมเวลามึงไปโรงเรียนไม่มึงไม่เรียนอ่ะ แต่ไม่มี
มึงอยากแดกแล้วอ่ะ
เลยหรือลืมแม่แล้วลูกจ๋า อี อีปาม
เดี๋ยวก็คนตีนยัง
เออ แม่ทั้งเอ้ยกูร้องเพลงไอ้เหี้ย เอ้ย พ่ออะ
เสร็จแล้วเหี้ย
เอ้ยของข้า
แปะไปแล้วอ่ะ
พ่อตายอ่ะ
เออ
เวอร์ไปไหม